อาเด็กโบพร้อมใจการเช็คอินคาเฟ่ดังมีโมเมนต์ควาหวานออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเด็กที่รเดชและน้าเอกสาวโบมิลาดาดังก่อนหน้านี้อาเด็ก ออกมายอมรับว่ากำลังตามจีบสาวโบอยู่แต่ได้พูดอ่อนๆว่าไม่อยากโสดแล้วในขณะที่โบก็เขินหนักมากและก็ยอมรับว่ากำลังคุยกับฝ่ายชายอยู่จริงก็คุยเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไรเพราะที่เป็นอยู่ทุกวันก็มีความสุขดีซึ่งหลังจากที่ประกาศว่ากำลังจีบๆกันอยู่นั้นก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ ล่าสุดทั้งคู่ก็พร้อมใจการดงภาพเช็คอินที่ร้านกาแฟาซึ่งแม้จะไม่มีรูปคู่หลายคนก็เข้าใจดีว่าร้านเดียวกันแหละและคงผัดการถ่ายรูปแน่นอนซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แซวงานนี้หนุ่มอด็กก็ได้ออกมาโพสภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นอิโมจิคอนรูปโลกซึ่งก็ทำเแฟนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวสนัน ซึ่งสาวโบก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหน้ายากทก่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่าใครถ่ายให้อ่ะช่วงนี้หน้าตาดูมีความสุขแคปชั่นคือใดโดกทั้งไปหรอขออนุญาตแซลเอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกําลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะเชื่อว่าถ้าได้คบกันจริงก็คงจะเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆเพราะต่างก็เป็นคนแมนๆและชอบยิงมุกทั้งคู่ด้วยเชื่อว่ามีสีสันในชีวิตคู่แน่นอน